น้องหลังจากเขาขี่รถมาประมาณจากสิบกว่านาทีนะครับผม <coughs> จากคันแรกมาคันที่สองก็ประมาณจาก สิบกว่าโลนะครับผม นี่ก็มาถึงบ้านเล่าคำนะครับผมคันที่สอง เป็น L สี่ เจ็ดศูนย์แปด นะครับสีส้มพี่น้องเด้อนะครับบ้านเล่าคำ อำเภอสิรินธรนะครับห่างจากบ้านมาหันมาสิบโลนะครับ พี่น้องแล้วก็เสร็จจากนี้ก็ที่ นะครับออกไป นำคุณเสร็จนี่เลยพี่น้องเด้อออกไปได้เลยนะครับเป็นน้ำขุ่นร้อยกว่าโลนะครับเป็นคันที่สามบ่น่าจะไปเกิน บ่น่าจะเกิน <coughs> บ่ายโมงก็น่าจะฮอดน้ำขุ่นนะครับผม ตอนนี้เวลาก็อยู่ประมาณจัก สามโมงเช้านะครับผม สามโมงเช้าเก้านาฬิกานะครับเลิกงามยามดีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวย้ายรถออกก่อนพี่น้องนะครับ รถเพิ่นหลายหลายคันพี่น้องถึงตัดยางพร้อมนะพี่น้องเด้อ นะครับ แถวนี้เพิ่นใส่บิ๊กแบ็กนะครับเด้อตัวนี้นะครับ ลุงชินเอาบิ๊กแบ็กไม่ใช่บิ๊กแบ็กใหญ่ที่เราใส่ขี้เหล็กแล้วนะ โอ้รถแล้วหลายคันนี่พี่น้อง พูดนะทั้งรถแมคโครทั้งรถแกรถแมคโครทั้งรถหกล้อนะครับหลายอย่าง กูดังบักใหญ่นะครับอยู่นี่ นี่ครับนั่นใส่มันเพิ่นเพิ่นใส่ถุงบิ๊กแบกเอานะครับทางสิรินธรอาลังคนก็ใส่ผ้าแยงแบบพวกผมนะครับอาลังคนก็ใส่บิ๊กแบก นะครับพี่น้อง มาฮอดมาถึงเบิดนะครับบ้านเหล่าคำอำเภอสิรินธรนะครับข้างเขื่อนสิรินธรเลยนะครับนี่หมู่บ้านนี้ไปอีกจักหน่อยก็เป็นเขื่อนสิรินธรนะครับ เขื่อนนะครับบักใหญ่เลยนะครับเด้อเขื่อนสิรินธร มีแพ ผู้ใดอยากล่องแพก็มาล่องแพเขาเจ้าก็มาเที่ยวหลายอยู่นะครับผมสำหรับเขื่อนสิรินธรนะครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับเนี่ยครับอยู่ข้างเขื่อนสิรินธรเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ปลามันก็หลายนะครับทั้งปลายางก็หลายพี่น้องเด้อ นะครับทั้งปลายางปลามันนะครับ ยาวเลย ก็ขอไปอีก เอออะไรแง่กันละสายไฟมันอยู่พุ่น อันนี้คนมันหลายรถเพิ่นขวมมานะครับรถมันล่ม ครับพี่น้อง สี่สิบเจ็ดแรงนะครับผมตัวนี้ เก่ารุ่นเก่านะครับผม โอเคเนาะพี่น้องเนาะจากจังหวัดบึงนะครับ
มันติดอะไร มันเอาไปตำเราดำมันเข้าไปดึงเลยครับ
บ่ต้องเอาขึ้นก็ได้คิดตามนี้ละถอดหมอแบตได้ก็พอแล้ว นะครับคอยเบิ่งพี่น้องเด้อ นั่นก็ถอยเข้ามานั่นก็ได้ พี่น้องก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อนะครับผมตัวนี้เป็น L นะครับที่เจ็ดศูนย์แปดนะครับบางหันไฟดับประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้องก็เลยรอ นะครับโดนเติบนะครับว่าไฟสิมากำลังว่าสิย้ายไปทางหม่องอื่นล่ะ ย้ายไปเฮ็ดหมู่บ้านอื่นแต่ว่ามันมาพอดีนะครับผม อันนี้ที่เป็นนะครับบ้าน บ้านเรา เรายังก็เราดงบ่ นะครับ แอล ซี เจ็ด นะครับอันนี้นะครับ ลูกหลานเขาเจ้าติดอยู่จังหวัดสระแก้วนะครับผม กับอูเฮาเพิ่นก็แนะนำกันมาติดอยู่ที่ อุบลราชธานีนะครับผมอำเภอสิรินธรนะครับ เอฟ ซี เพิ่นเคยติดกับผมอยู่จังหวัดสระแก้วนะครับเด้อเพิ่นเป็นเครือญาติกันเพิ่นก็แนะนำมานะครับแนะนำกันมาให้ผมนะครับว่าเอาค่ายนี่อย่างที่นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอสิรินธรจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ กะไฟดับพี่น้องลาซาไปชั่วโมงหนึ่งนะครับ บ่ยกซื้อหลังคานั่น ว่าหลังคาเราบ่พุ่นน่ะ เดี๋ยวสิไปวัดเบื้องหลังคาคอกรถเรานะครับผม นะครับคอกคอกรถเรานะครับตัวนั้น หลังคาสูงเติบพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ <laughs> เดินหน้ามาอีก เชิญเดินหน้ามาอีกหน่อยหนึ่งมันถือคัน นะครับ แถมเสือสองตัวด้วยพี่น้องเด้อนะครับ แถมเสือนะครับผมแถมเสือสองตัว
อันนี้พี่ยูหนูแม่นบ่
อีก <laughs> พอดีหลังคาเลย <laughs> สูงว่าพ่อว่าหลังคาเลยพุ่นอ่ะ <laughs> สูงสูงสูงอีหลีนะครับผม ว่าไปธรรมดานะครับ รถง้อยตามกลุ่มหนาพ่อนะครับวัดเบื้องขอบหลังคาก็ได้นั่น
ข้าวหาด้วยตัว
<laughs> เออละหาเมตรกว่า นะครับ
ตัดว่าเสาหกเมตรตัดไว้หนึ่ง
เนี่ย มันหาเมตรกว่าบ่หลังคา นะครับหลังคาหาเมตรกว่านะครับ
ว่าเสาเส้นนี้ตัดออกประมาณฟุตหนึ่ง
ครับ โอเคพี่น้องเนาะจังที่ได้ไป ต่อนะครับผมที่อำเภอ น้ำคุณนะครับผมร้อยกว่าโลนะครับนี่ละลัดออกไปทางบ้านเรานี่แหละ
ออกไปมันทะลิกเลย
อ้อม ไปทางบุญทลิกดิอันทางไหนใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกรัดนี้เด้อมันมีข้างดีลาดยางลาด
ไปนี่บ่ได้เด้อ
เฮ้ยเฮ้ยจะไปไกล
เต้ไกลเด้ไปทางบุญทลิกเล่นบ่บุญทลิกเล่นบ่
แม่น ไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกเด้อ
ครับ
ไปหอดนี่มันสิ
นี่ครับ
ไปบ้านมันออกจากนี่ไปมันสิไปบนอันนี้มันป่าไม้
ครับ
มันป่าไม้ครับมันเป็นโรงเรือมันลาดที่กันดอก
ครับ
มันปลาแขม
ครับ
ปลาแขมเลย เดี๋ยวมันจะบอกทางไกลไปผุดไปเวหน้ากระแซงผุดหล่นคุณนั่น
นะครับผม ครับ มาที่นี่ก็ที่เดินทางเลยนะครับผมเพราะว่ามันสีคำ
จะเลยโอนตังค์ให้เพิ่นเด้อ
เดินทาง ครับโอนเอาเต
ครับ
ครับกรุงเทพเด้อกรุงเทพ กรุงเทพกรุงไทย <laughs> มีแต่เงินโอนละมักอะ
แล้วขาสั่นกูลงไปเรื่อง
สูงนะครับผมห้าเมตรกว่านะครับผมบ่ได้เว้าเล่นถามพอแล้วได้นะครับกูดังนี่เท่าใดคือพ่อห้าเมตรกว่าเนี่ยเนาะ
อาเม็ดกับหกเม็ดแล้ว
ก็ห้าเมตรกับหกเมตรนะครับเสานี่ พูดนะครับยกไปทั้งสุดนะครับมันจะถึงหลังคามันจะถึงหลังคาพอแล้วนะครับ คือเสานี่ประมาณเกือบหกเมตรพอแล้วว่ะตัดออกน้อยเดียว
สองหกเมตรตัดออกประมาณสามสิบเซน
ครับ อืมตัดออกประมาณสามสิบนะครับ บ่แม่นต่ำๆนะครับเด้อ นะครับ นะครับติดตั้งให้พี่น้องเขาได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทั่วประเทศไทยเลยครับ ผมมาจากโคราชประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบโลนะครับผมมาฮอด มาฮอดได้บ้าน เอฟ ซี ลูกค้าเขานะครับอันนี้ใหญ่แล้วก็มีน้องนะครับอยู่สระแก้วนะครับแนะนำให้ติดน้ำอูเฮานะครับ ก็มาติดนะครับผมให้ ก็สองคันนะครับมื้อนี้ของไอ้ สิรินธรนะครับ ครับอืมครับ มันดีนะครับมาเรื่อยๆครับสิรินธรเฮา มาตลอดนะครับผมสำหรับผู้ใดอยากได้ก็จังสั่งนะครับหน้าฝนทั้งสระแก้วนะครับ พิษณุโลกอุทัยสุพรรณนะครับผมอีกจะน้อยฝนจางเขาเจ้าก็สิมันออกหลายนะครับโซนทั้งนั้นนะครับ นะครับไปพอกันคันที่สามอยู่อำเภอน้ำขุ่นกันต่อนะครับอุบลราชธานีเลยนะครับ